Forty forty five and the forty four five forty thirty four and the forty six shot forty twenty four and the forty two five fifty four five four three four five
IsaanMate เพื่อนอีสาน กดทราบ กดทราบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกึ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 แปวโมเมนนะครับผม ผม IsaanMate นะครับ จากช่อง IsaanMate Channel นะครับ เป็นจังใดกันแน่ครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IsaanMate เด้อถ้าไผบ่อยากพลาดคลิป reaction แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ IsaanMate นำแน่ครับผม มื้อนี้เนาะครับเฮามาเฮ็ด reaction เพลงที่ปล่อยออกมาใหม่จากช่องอ้าย BIGYAI ศรีหราชนะครับ หรือไอแบกเกิดของเฮานะครับ เพลงนี้มีชื่อว่านะครับผมว่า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 คือสิว่าว่าแน่แต่ดังแล้วหวาเนาะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับผมได้รวมนะครับศิลปินลูกเขยไซมองนะครับ คือแก่งของไอแบกึไอ SOPHANA กับน้องเจมส์น้องกูดนะครับผม พร้อมกับได้ featuring กับอีกคนหนึ่งชื่อว่า CUYERN D ROSÉ ว่าสั่นน่าสิอ่านว่าจังสันเนาะครับผมเฮาไปฟังกันเลยนะครับ ว่าเพลงนี้สิเป็นจังไสครับสิเดือดบ่นะครับ เพราะว่าเห็นหน้าปกแล้วเป็นรูปไฟ คือสิเดือดคักๆครับผมได้ก็ได้เบิ่งฟังเพลงจักหน่อยนะครับ จากช่องอ้าย BIGYAI เนาะครับผมที่ได้เพิ่นได้ถ่ายก่อนนะครับ คือโมเมนต์ก่อนสิปล่อยเพลงนี้เนาะครับผมไปฟังนำกันเนาะครับผมไปไปไป
พวกนี้มันแม่นไผวะ ดังแล้วบ่นี่ กูคือบ่ฮู้จักน่ะ ดังแล้วบ่นี่ ขอโทษเด้อกูบ่ดังดอก แต่เพลงกูมันฝังอยู่ในหัวมึงแล้ว
โยฝังที่หัวมึงแล้ว
ฟังพวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอก แต่พวกกูบ่กระจอกเองกูจะเฮ็ดในสิ่งที่กูมัก
เฮ้ย
และกูจะเสียใจในทุกคนที่กูห่างเอง
พวกกูแรปเป็นประจำพวกกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน yeah
ว้าว
ดังนะวะดังนะวะเอ ดังละวะดังละวะเริ่มแรปและแต่งเพลงย้อนว่าอยู่สลิกกูไม่จัดการเธอก็เซ็นแล้วกูก็พักผ่อนกูเป็นคนที่ผิวดำแต่กูก็นิสัยดีถึงกูเป็นเด็กบ้านนอกแต่กูก็มีของเวลาที่กูนั้นแรปเขาบอกว่าติดหูแต่ว่ากูนั้นแต่งเองว่าจำเป็นต้องมีครูลูกเคยใส่มองนั่นแหละคือแกงกู
ดังแล้ววะดังแล้ววะเอ้ ว้าวกูเป็นเด็ก นอกแต่กูมีของ กูแต่งเองบ่จำเป็นต้องมีครู
เวลาคือขนองกันพากันเมาในสตูบักได้ที่มันดิดมากูบอกเลยว่าอยากฟังที่มึงนั้นเฮ็ดแบบนี้มึงคิดว่ามึงนั้นสิดัง skill ของมึงกับกูห่างกันคนละชั้นเดี๋ยวพวกกูร้อยล้านหวังว่ามึงสิตามทั
ว้าวคิงตั้งแต่เริ่มต้นเลย
น
ซื่อๆฟักอย่าบอกเหตุเด็กกูยังคงแร
ตามฝัน He said forever He said forever
He said forever
เพราะชีวิตจริงมันบ่คือกับในละครถ้ามึงคิดว่ามันง่ายก็แค่ไปฝันก่อนนอนคุย
Why อันนี้คือคิวเยนดีรอสครับผม
Fuck you มึงเกาะกระแส ตอนนี้พวกมึงมันขี้แพ้
กูว่าภาษาไทยมึงบอกกูเสียสักเกิด อันนี้กูฮ้องเพลงกูบ่ได้ขายระเบิด
โธ่
กูแรปอังกฤษก็ได้ถ้าพวกมึงนั้นเข้าใจ
โหดนะโหดไอ้ BIGYAI
forty forty-five and the forty four five forty twenty-four and the forty six shot forty twenty-four and the forty two five forty four five foot feel four five ที่กูแรปไปพวกมึงเข้าใจบ่พวกมึงเข้าใจบ่เอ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 
ฟุตฟิตโฟไฟครับ บ่เข้าใจแต่ว่ามวนมวนคัก
ดังละวาดังละวาเอ
ดังละวะดังละวะเอ๊ะไอ้ SOPHANA
แล้วบ่นี่
คือมาทอนหน่อยไอ้เอ้ย
กูบ่แม่นดอกดารา
ดังละวะดังละวะหรือทัดวาหลอกเนี่ย
กูเป็นคนธรรมดา กูเริ่มไปจากศูนย์ กูแต่ไปฮอดร้อย จากที่เคยกินเกลือ แต่ตอนนี้กูกินก้อย
ก้อย
แต่ก่อนกูบ่เคยใส่สร้อย แต่ตอนนี้กูมีฮอตเพชรพอพวกนักเลงคีย์บอร์ดกูบ่สนใจมึงดอก ถึงกูเป็นเด็กบ้านนอก แต่พวกกูบ่กระจอกเองกูจะเห็นในสิ่งที่กูมัก และกูจะเสียใจในทุกคนที่กูห่างเอง
แรปเป็นประจำพวกกูแรปกันทุกวันถ้ามึงยังเป็นแบบนี้มึงคงตามกูบ่ทัน yeah ดังละวาดังละวาเอ
ดังละวะดังละวะเอ๊ะไอ้ SOPHANA
ดังกูมึงนะพันเท่าบ่เห็นกูดังมึงนั่นก็เริ่มเห่าแล้วมึงอีสานที่บ่มีไผเอาเพราะ
น้องเจมส์ครับ
skill ของมึงนะมันก็เริ่มเก่าเอ้ยที่เว่ามานั่นก็เพียงลอยๆบ่อยากเอ่ยปากเว้าเพราะว่ากูเด็กน้อย
โคตรเก่า เออมีประเด็นครับ
แค่ตามฝันแล้วก็คอยไป ถึงว่ามันบ่สำเร็จแต่กูก็ภูมิใจ กูนั้นภูมิใจ เวลากูท้อกูยังมีคนให้กอด
กูชอบ
และมีคนที่คอย support บ่คือมึง ที่ขาดความอบอุ่น
โอ้ย
สอดพุละสอดพี่ไปมาอยู่
โหดจัด ฮะ
กูมาแบบบิ๊กแบงพวกมึงต้องพลิกแพลงแล้วกูแม่งโคตรแทงแต่พวกมึงโคตรปลอมเอ้ยคิดจะด่ากูให้มึงเศร้าซารามกูมันคมคือดาบคาตานา
สอดพูดและสดพี่ไปมาอยู่ซ้ำนะ จะนะโอ
แรปกับกูอีแดก้ทูโซฟลากูพร้อมจะเซมึงให้ไปจากโลกซาเตรียมตัวมาก็จะดีดกูมาพอมึงตายแล้วว่าเช็ดแค่อีขี้ยามันมึงอยากโดนว่าไอ้สันควานจิกอ่อนทอกแล้วก็ซิกออนชอแดกหัวเสือกูบ่แดกนำกอกเอ้ยกูได้หมดถ้ามูกูเปิดแล้วกูพร้อมตามบ่จำเป็นต้องซิกแซพวกกูบ่ลงทางกูคนเก่ามันตายไปนานแล้วแต่เมื่อวันตอนนี้โคตรมาแล้วพวกกูอยากขึ้นงานใน
ย โอ้ย คนนี้คักครับคักครับ คนนี้ ชื่อเพิ่นแต่ชื่อคิวเหยินนะครับ คิวเหยินดีโรส
ดังละวะดังละวะเอ
ดังละวะดังละวะเอ๊ะ
กำลังนั่งอยู่ จะได้กินเขาวอยู่บ่ กำลังนั่งอยู่ ไปแน่โอ้ย
สุดท้าย
กำลังนั่งอยู่ยังวะ
กำลังดังไฟครับผม
สิติดสิติดอยู่บ่ฮะ บ่ส่งนะ
ได้กินบ่เขาอ่ะ โอ้ยก็นึกว่าดังอีหยังเนาะไอโซ โอ้ย เพลงยังดุยังเดือดนะครับผม สุดท้ายมาจบแบบเอาตลกครับนี่แหละครับผมคือสีสันนะครับ สีสันบ่แม่นเพลงดิส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่าเพลงนี้ไอ้ BIGYAI บอกว่าเป็นเพลงที่จังไสล่ะบ่แม่นเพลงดิสนะครับ เป็นเพลงที่อยากจะบอกให้โลกรู้ว่านะครับผม กูนะ กูนะบ่ฮู้ว่าดังบ่ดังนะครับผม แต่ว่าเพลงเนี่ยมันอยู่ในหัวของทุกคนทุกคนเบิดแล้วว่าซ่านนะครับผม แม่นนะครับผมเฮาก็ผมว่าอย่าไปถือสานะครับ อย่าไปถือสากับคนที่บ่สนับสนุนเฮานะครับผมการทำ YouTube การทำคอนเทนต์ YouTube นะครับผม หรือว่าการเกิดเป็นคนน่ะ มันสิมีผู้ใดมักเฮาตลอดเวลามันก็เป็นไปบ่ได้ครับผมก็มีคนซังเฮาเกลียดเฮานะครับผม แต่เฮาเป็นศูนย์กลางเนาะครับว่าเฮาสิจับยกเอาตรงใดมาพิจารณาเนาะครับผม ถ้าเฮาไปจมปักอยู่กับคำบ่ดีเนาะครับผม มันก็อาจสิบ่ส่งผลดีหยังนะครับ แต่ว่าอ้ายซุมอ้ายแบใหญ่ซุมอ้าย SOPHANA ซุม T'Jame UNO ก็ได้บอกหลายอย่างนะครับ บอกหลายเทื่อแล้วว่า ซุมคอมเมนต์ที่บ่ดีบ่ดีนะครับผม ซุมนักเลงคีย์บอร์ดนะเราบ่สนใจดอกครับผมมันมันมันเป็นสิ่งน้อยนิดนะครับผมเฮาพิจารณาเฮาโฟกัสไปหาความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคตดีกว่าครับผมเฮ็ดเพลงให้เขาฮู้เฮ็ดช่องเจ้าของให้มันโด่งดังเฮ็ดให้เขาฮู้เลยว่าเนี่ยดูกันที่ผลงานบ่แม่นดูกันที่คำเว้านะครับผม และมันก็มีดราม่าของไอ้ BIGYAI หลายๆอย่างนะครับ เรื่องการใช้ภาษาแน่ดาวดราม่าการ YouTube ถ่ายหลอกถ่ายรูปแน่นะครับหลายอย่างนะครับผม อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผม ส่วนการใช้ภาษาผมบ่บ่ว่ามันบ่เป็นปัญหาหยังนะครับผม แต่สำหรับคนที่อนุรักษ์นิยมอยากให้ใช้ภาษาลาวก็เข้าใจนะครับ เข้าใจอยู่แต่ว่าโลกนะครับ มันไปฮอดยุค ห้าจี หกจี เจ็ดจี แปดจี เก้าจี สิบจี แล้วครับผมเราก็ต้องเปิดรับพร้อมเนาะครับผม เข้าใจอยู่ครับว่ามีทั้งเด็กน้อย มีทั้งผู้ใหญ่เบิ่งเนาะครับผมก็ไอ้ BIGYAI แล้วก็ได้บอกด้วยครับ บอกว่าตลอดเวลาว่าเราต้องใส่วิจารณญาณนะครับผม สิ่งที่เรานำเสนอไปนะครับเพื่อ entertain นะครับเราเป็น entertainer นะครับผมเราบ่แม่นเป็นครูสอนภาษานะครับบ่แม่นครูสอนภาษาลาวที่จะต้อง
Yes.
ให้เว้าภาษาลาวตลอดเวลาให้ถูกตลอดเวลามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะโอเค ผมแสอารมณ์เกินไป กลับมาเรื่องเพลงครับ ผมว่าเพลงนี้ครับดุดันจัดจ้านนะครับผมในย่านนี้แล้วครับผม อันนี้คือโชว์ให้เห็นเลเวลอีกเลเวลหนึ่งของแก๊งลูกเขยไซมองนะครับผมว่าเพิ่นเขาบ่ได้ร้องได้แค่ อาร์ แอนด์ บี นะครับผมเพลงรักเพลงป๊อปทั่วไปนะครับผม แต่เพิ่นร้องแนวแรปแบบแนวดิสได้เขาท้าเลยครับผมถามมาอยู่ในกลุ่มในก่อนในแก๊งเดียวกันนะครับผมว่าจัดจ้านนะครับผม คือไอ้ BIGYAI นี่โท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 ผมอยากสิบอกอยู่ว่าผมฟังบ่ฮู้เรื่องแต่ว่าผมมันครับผมฟุดฟิตฟอไฟฟรงเฟรงศึกษานานาโซกศอกเซลเซลนะครับโอ้มักครับครับผมนี่เลยครับผมคือการถ่ายทอดนะครับการเป็น entertainer ให้ entertaining ท่านผู้ชมนะครับผมผมว่าไอ้เบเกอร์นี่เฮ็ดได้เต็มร้อยนะครับผมส่วน T'Jame ส่วน Gx2 หรือไอ SOPHANA เราก็เฮ็ดหน้าที่ของแกได้สมบูรณ์แบบครับผม
Yes.
Gx2 นี่น้องกูดนี่เขามาที่ใดก็ใส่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 ซอยยับเลยครับผมโอ้คักขนาดด้วยครับผมส่วน T'Jame ก็บอกว่าเออผมมีมีประเด็นอยู่ T'Jame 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 บอกว่าอย่างว่าบอกว่าเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาบ่อยากเว้าดอกแสดงว่าเราได้รับอาจจะเป็นพวกนักเล่นคีย์บอร์ดที่มีอายุแหน่หน่อยนะครับมาเว้าจังสันจังซี่นะครับเฮาก็บ่สนใจนะครับผมเฮามาโฟกัสในงานเฮาดีกว่านะครับผมนั่นคือสำคัญที่สุดนะครับผมส่วนอ่าคิวเย็นดิดีโรสดิหรือว่าสิอ่านว่าไดคิวเยินดีโรเซ่บ่หั่นน่ะโอ้อันนี้คือ
Yes.
ใส่ซับใส่คำคมใส่รามได้จัดจ้านดีครับผมมีวรรคหนึ่งที่บอกว่ารามกูบ่คมดอกรามกูคมกว่าดาบกันตนาเนาะครับดาบอ่าซามูไรของญี่ปุ่นนะครับโอ้นี่คือจัดจ้านครับขนาดครับผมส่วนไอ SOPHANA ติมื้อนี้ไอ SOPHANA คือออกมาหน่อยแท้มื้อนี้แต่ว่ามาหน่อยแต่ว่ามาแสบนะครับผมดังละว่าดังละว่าเอดังละว่าดังละว่าเอกับตอนวรรคสุดท้ายผู้ใดสิไปกินซีนแกครับนั่งกล่องนั่งดังไฟอยู่นะครับผมดังไฟ <laughs> ผมนึกว่าดังอีหยังนะครับดังระบอกดังระบอกก็ดังไฟนะครับผมภาษาลาวกับคนอีสานเนี่ยครับสิเอิ่นว่าดังเนาะครับผมสิเอิ่นว่าดังหรือว่าดังดังไฟเนาะส่วนภาษาไทยสิเอิ่นว่าก่อไฟนะครับผมคือดุดุมาอย่างดีก็มาตกตลกเสยโอ้คักขนาดครับแก่งนี้ครับยอมรับยอมรับนะครับผมเป็นจังไสนะครับพี่น้องคิดเห็นจังใดแน่กับเพลงเพลงนี้มันบ่สะใจบ่ผมว่าผมฟังแล้วเนี่ยผมต้องกลับไปฟังอีกรอบนึงคือมันสะใจขนาดครับผมโอเคครับผมอย่าลืมนะครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะนี่คือความคิดเห็นส่วนโตของ IsaanMate เท่านั้นนะครับบ่มีความคิดเห็นของผู้ใดเลยนะครับผม <laughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาหม่องนี้พร้อมเด้อครับผมบ๊ายบายครับผมเราเจอกันใหม่ครับผมฟุตฟิตฟอร์ไฟอโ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 ฟศึกษานะโนโนในนี้ดา